สวัสดีครับ วันนี้พบกับบอสอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็กซ์ วัน Bustle นะครับ ในช่วงของ
คนอวดของ
วันนี้บอสมีกระเป๋ามาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เป็นกระเป๋ารุ่นอะไรและเป็นแบรนด์ของอะไรเราไปดูกันนะครับ โอเค นี่ครับ เป็นกระเป๋าสตางค์ของแบรนด์ LOUIS VUITTON นะครับ ใบนี้บอสซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ ปี สองพันสิบแปด ตอนประมาณเดือนธันวา อ่ะ ประมาณเดือนธันวาครับ ก็ซื้อมาได้ รู้สึกว่าปีนี้ปีอะไร ปี สองพันยี่สิบ อ่า ซื้อ ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เลย แต่ว่าแกะแล้วอ่ะ แกะก็คือแกะแล้ว เพราะว่า <laughs> นี่ผูกโบไว้ แต่ไม่รู้มันเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยว่าในนี้เป็นรุ่นอะไรนะครับ มาแกะกล่องกันดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไร โอเค เขาก็ผูกโบมาให้วันที่เขาวันที่เราซื้อมาเขาก็ผูกโบมาให้อย่างนี้แหละ แล้วก็มีการ์ด ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงใกล้ปีใหม่ไง เขาก็เลยมีแบบเหมือน เอาไปให้ของขวัญใครหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ช็อปเขาก็จะถาม เขาก็จะผูกโบใส่ริบบิ้นมาให้ ทุกคนเห็นปะ โบของของ LOUIS VUITTON เองอ่ะ ที่เป็น เราว่าถ้าเป็นของแท้เท่านั้นนะ ความเท่าที่เรารู้มานะ ถ้าเป็นของแท้ของ LOUIS VUITTON อ่ะ เขาปั๊ม ปั๊มลาย LOUIS VUITTON บนเนี้ย แล้วทุกคนลองเอามือสัมผัสดูนะ ถ้าซื้อมา หรือว่าลองสัมผัสดูอันที่เรามีอ่ะ ของแท้อ่ะ ลายปั๊มตรงเนี้ยที่เขียนว่า LOUIS VUITTON อ่ะ มันจะเป็นรอยนูนนะ เออ แล้ววัสดุของเขาอ่ะ ผ้าตรงเนี้ยมันโอเคมาก นิ่ม แล้วก็โอเค จะเป็นรอยนูนขึ้นมาเลย เห็นได้ชัดนะครับ อ่า แล้วเราคราวนี้เรามาเปิดกล่องกันดูนะครับ ว่าในกล่องเนี้ย จะเป็นอะไร แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์รุ่นไหนนะครับ เป็น LOUIS VUITTON Wallet นะครับ อ่า เปิดมาแล้วก็จะเจอกับถุงผ้าที่อยู่ด้านในของกระเป๋านะครับ อ่ะ ก็จะเป็นถุงผ้าแบบนี้ใส่มาพร้อมให้เราในกล่องนะครับ แล้วก็ส่วนถุงผ้าเนี่ย นิ่มมาก ดู luxury มาก ดูแพงนะครับ เขาก็จะพิมพ์สัญลักษณ์คำว่า LOUIS VUITTON อ่ะ อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค มาเปิดดูข้างใน แทนแทนแทน นี่ ก็จะเป็น LOUIS VUITTON นะครับ ตัวนี้นี่เอง เป็น LOUIS VUITTON Wallet รุ่น Brazza นะครับ Brazza Wallet เป็นลาย monogram สีน้ำตาลนะครับ ก็คือไซส์ของเขาอ่ะจะอยู่ที่ความกว้างตรงนี้นะ สามจุดเก้า นิ้ว ส่วนความสูงตรงเนี้ย ความยาว เขาเรียกกว้างหรือสูงไม่รู้นะ เออ แต่เรา เรา เราจะเรียกว่ามันยาวอ่ะ เออ ความยาวของมันอ่ะคือ เจ็ด เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ เจ็ดจุดห้า นิ้ว วัสดุของมันทำมาจากผ้าแคน แคนวาส เป็นผ้าแคนวาสนะครับ วัสดุของเขาของตัวกระเป๋าเขาเนี่ย เห็นปะ ทำมาจากผ้าแคนวาส ส่วนด้านในเนี่ยทำมาจากเขาเรียกหนังวัว เออ เท่าที่เรารู้มานะรุ่นนี้เขาทำมาจากหนังวัว ด้านนอกอ่ะจะเป็นวัสดุแคนวาส แต่ว่าด้านในทั้ง ทั้งกระเป๋าเนี่ยจะเป็น จะเป็นหนังวัวทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนช่องใส่ credit card มันจะมีทั้งหมด สิบหก ช่องนะครับ ฝั่งละ แปด ช่อง จะมีฝั่งละ แปด ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ มีฝั่งละ แปด ช่อง แล้วก็จะมีช่องสำหรับเนี่ยฝั่งเนี้ยเป็นช่องเล็กๆสำหรับเหมือนเราใส่ ไอ ดี card หรืออะไรก็ได้อย่างเงี้ย เห็นปะ อ่า เป็นช่องสำหรับใส่ ไอ ดี card นะครับ ส่วนด้านในของเขาช่องที่สำหรับใส่ธนบัตรจะมีทั้งหมด สาม ช่อง อ่า เราแอบใส่ตังค์ไปแล้ว เพราะว่าตั้งแต่เราตอนเราซื้อมา เราก็เอาใส่ไว้เป็นขวัญถุงนะครับ อ่า ก็จะมีทั้งหมด สาม ช่อง เนี่ยครับ จะมีทั้งหมด สาม ช่อง แล้วก็ตัวอะไหล่ซิปของเขาจะเป็นสีทอง เห็นป่ะ มีความ luxury มีความหรูหรา แล้วก็จะมีตัวปั๊มคำว่า แอล วี อยู่ตรงนี้ ไม่รู้เห็นไหมอ่ะ อ่ะ คำว่า แอล วี ซิปเขาก็จะเป็นอะไหล่ทอง ส่วนด้านในซิปก็จะมีสำหรับเอาไว้ใส่เหรียญใส่เศษสตางค์หรือใส่อะไรที่มันร่วงได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าปกติบอสใช้กระเป๋าสตางค์อะครับ บอสจะไม่เอาเหรียญใส่เลย เพราะว่า เพราะว่ามัน มันจะทำให้กระเป๋าเราอะเสียนะ อันนี้ไม่รู้นะ เออ เป็น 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 เขาเรียกว่าความเชื่อส่วนบุคคล <chuckles> เออ อันนี้เป็นตัวการ์ด เป็นตัวเขาเรียกว่าบาร์โค้ดอะ ตอนที่เราซื้อมาเขาก็จับมันใส่กระเป๋ามาให้ นี่ก็เพิ่ง เพิ่งเห็นเหมือนกัน แล้วก็ส่วนราคาเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันต่อไปว่าใบเนี้ยตอนที่บอสซื้อตอนนั้นน่ะมันราคาเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราไปหาที่ฝรั่งเศสแล้วใบเนี้ยมันเหมือนมัน มันไม่มีแล้วอ่ะ หรือว่ามันยังไงไม่รู้นะ แต่ที่ร้านเขาบอกว่ามัน มันไม่มีของ เออ เราก็เลยแบบกลับมาที่ประเทศไทยแล้วเราก็เลยซื้อ อืม ใบนี้เราซื้อที่ช็อปที่สยามพารากอนนะครับ โอเค ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องสำหรับใส่การ์ดใส่อะไรเงี้ยครับ อีกสองช่องนะครับ อยู่ฝั่งนี้ อีกสองช่องเลย อยู่ฝั่งนี้ อ่า ผ้าหรือว่าหนังเขาวัสดุด้านในอ่ะ เนียบโอเคดีมากๆ บอสจะแนะนำนะใครที่ใครที่คิดว่าจะซื้อกระเป๋าสตางค์ใบแรกของเรา หรือว่าใบแรกของการที่เราจะใช้แบรนด์เนม บอสแนะนำให้ใช้แบรนด์ LOUIS VUITTON นะ เพราะว่าหนึ่ง มันทนทานมาก แล้วก็สมกับราคาที่เราซื้อ เพราะว่าแบรนด์ LOUIS VUITTON เนี่ยเป็นแบรนด์ในตำนาน เป็นแบรนด์ในตำนานของแบรนด์ luxury ของ luxury brand อ่ะ เออ เพราะว่า บอสว่า เขาอยู่มานาน ถ้าเขาไม่ดีจริงเขาก็ไม่อยู่หรอก เออ อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่าแบรนด์แบรนด์ LOUIS VUITTON อ่ะอยู่กับเรามา บอสตั้งแต่ ก่อนบอสเกิดอีกมั้ง <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ <laughs> เพราะว่า เราว่าถ้าเราจะมีกระเป๋าตังค์ใบแรกที่เป็นแบรนด์เนม อืม บอสแนะนำเพื่อนๆนะว่าให้ใช้แบรนด์ LOUIS VUITTON เออ เพราะว่าเราว่าการตัดเย็บของเขา หรือว่าการพิถีพิถันในการในการเย็บ ในการทำกระเป๋าเขาอะ สุดยอดสุดๆจริงๆ เพราะว่าเราว่าทุกอย่างคือเนี้ยบ แม้แต่ว่าเศษด้ายสักเส้นหนึ่งอะ ก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าอันนี้ก็สำคัญนะ ตอนเราไปเลือกซื้ออะ เพื่อนๆลองลองเช็คกระเป๋าดีๆ ลองเช็คดูว่ามีตำหนิมีลายอะไรหรือเปล่า เพราะว่าแต่ละใบอะตัวหนังหรือว่าตัวอะไรเงี้ย บางล็อตอะมันมาไม่เหมือนกัน อ่า แต่นะครับ เพราะว่า มันมันมันก็เป็น handmade อะเนาะ เออ มันเป็นแบรนด์เนม มันเป็นมันเป็นอะไรที่ว่า คนที่ที่ที่ใช้ใช้กันอยู่เขาก็จะรู้กัน หรือว่าใครที่เพิ่งเริ่มที่จะซื้อกระเป๋าสตางค์แบรนด์เนมนะครับ อืม อันนี้อันนี้ ศึกษาไว้แล้วก็ใครมีมีมีอะไรที่แบบ คิดว่าอยากจะซื้อหรือว่าอยากอะไรอย่างเงี้ย ลองลองเริ่มต้นในการซื้อแบบใบเล็กๆ อืม ราคาไม่ต้องหนักมาก แล้วก็เราเราโอเคกับมันอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ส่วนเพื่อนๆรู้ไหมว่าอันเนี้ย ใครใครบ้างที่รู้หรือไม่รู้อะคอมเมนต์มาบอกนะ เออ แต่เนี้ยเราจะบอกไปว่า เออกระเป๋าสตางค์อะของ LOUIS VUITTON จะดูยังไงให้คิดว่ามันเป็นของแท้หรือของเทียม เออ หรือว่าของปลอมอะไรอย่างเงี้ย แน่ๆอยู่แล้วเราซื้อในช็อปอะ เออ ยังยังไง ยังไงซื้อในช็อปก็ ก็ ก็ของแท้ <laughs> เออ แต่ว่าเราจะดูยังไงว่ามันเป็นของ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 จริงนะครับ โอเค เนี่ยเรา มันจะมีเขาเรียกว่า เป็น ไอ ดี กระเป๋าเนาะ หรือว่าเป็นรหัสกระเป๋า มันจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่าอ่ะ เออ ทำไงก็ไม่รู้มองไม่เห็น มันจะเป็นเหมือน เป็นรหัสอะ บาร์โค้ดอยู่ตรงเนี้ย อืม เป็นรหัสบาร์โค้ดว่าผลิตที่ไหนด้วย เออ ผลิตที่ไหน ส่วนกระเป๋าใบเนี้ย ผลิตที่ฟรานซ์ อ่า เขาจะมีตัวปั๊มอยู่ตรงเนี้ยครับ เป็นตัวปั๊มอยู่ตรงนี้นะ อ่า เขียนว่า Louis Vuitton Made in France อ่าแต่เพื่อนๆมีใครรู้บ้างไหมว่ากระเป๋าสตางค์แบรนด์เนม เนี่ย ผลิตทั้งที่สเปนด้วยนะอ่า ไม่ใช่แค่ที่ฝรั่งเศสอย่างเดียวหรือที่ฟรานซ์อ่าไม่ใช่ที่ที่ฝรั่งเศสอย่างเดียวเขาผลิตที่สเปนด้วยอ่าแบรนด์เนมเนี่ยเขาจะมีมีมีการผลิตกระเป๋าที่สเปนด้วยบางใบอ่ะเออของบอสอ่ะก็มีนะจะเขียนว่า made in Spain อยู่ตรงนี้อ่าอันนี้อันนี้เป็นความรู้อีกความรู้หนึ่งที่ บอสเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับโอเค ประมาณนี้แล้วก็ส่วนส่วนตัว ส่วนตัวราคาของกระเป๋าใบนี้ อ่าส่วนตัวราคาของกระเป๋า Louis Vuitton ลายโมโนแกรมสีน้ำตาลใบนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคาอันนี้เราบอกเพื่อนๆก่อนนะเราซื้อจากที่ช็อปสยามพารากอนตอนที่เมื่อตอนเดือนธันวาปีสองพันสิบแปด นะครับ นี่ความ luxury ของเขา <laughs> ก็คือความเสียตังค์แหละเขาก็จะมีนี่เป็นเป็น sleeve มาให้เรา อ่าเปิดออกมาก็จะเจอนี่ครับ อ่า เขาก็จะมีตัวนี้เป็น sleeve บอสซื้อมาในราคา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ณ เวลานั้นนะ ณ ณ ค่าเงินตอนนั้นเพราะว่า แต่ละช่วงเวลาก็ค่าเงินมันก็ต่างกันไปอะเนาะเออเพราะว่า มันอาจจะแพงหรืออาจจะถูกกว่าตอนนี้ก็ได้หรือว่าตอนนี้อาจจะถูกกว่าตอนนั้นที่บอสซื้อก็ได้อะไรเงี้ยครับเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าตอนนั้นซื้อในราคา สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ถามว่าทำไมถึงซื้อถามว่า คือเราอยากมีใบนี้เก็บไว้เออเพราะว่าเรามีกระเป๋าตังค์อะ สามสี่ ใบอยู่อืมที่ที่เราที่เรายังไม่ได้ใช้เลยนะแล้วเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆดูกัน อืมเราก็เลยซื้อเก็บไว้แล้วเราก็ happy กับการใช้กระเป๋าตังค์ของ Louis Vuitton นะ โอเค แล้วก็ วันนี้ ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำอะไรให้กับบอสนะครับก็ลองแนะนำกันมาลองคอมเมนต์กันมานะครับว่า มีคำแนะนำอะไรติชมบอสหรือว่ามีการ แบบว่าอยากใช้กระเป๋ารุ่นไหนรุ่นนี้ก็ดีนะครับพี่บอสหรืออะไรเงี้ยลองคอมเมนต์กันเข้ามาดู อ่านะครับตอนนี้บอสขอรบกวนเพียงแค่นี้นะครับแล้วก็ขอ เพื่อนๆทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งติ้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 งด้วยจะได้รู้ว่าเวลาบอสลงคลิปหรือว่าลง อี พี ต่อไปเพื่อนๆจะได้รู้แล้วก็เข้ามากดดูบอสได้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย